แกะออกมาเรียบร้อยเลยจ้ะ ต้นไม้สดชื่นมากนะคะ ราสเบอร์รี่สายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่น้องกายขยายพันธุ์เอง จากร้านราสเบอร์รี่แพร่จ้ะ กล่องก็ไม่บุบเลย ได้รับแล้วนะคะ สดชื่นปลอดภัยต้นไม้ไม่เหี่ยวเฉาเลยจ้ะ ค่ำแล้วนะคะ พามาดูราสเบอร์รี่ ที่ฝากพี่ภูมิดูแลมาหนึ่งอาทิตย์นะ แคทกลับต่างจังหวัดประมาณ แปดวันเก้าวันได้นะคะ ดูราสเบอร์รี่พันธุ์ญี่ปุ่น โอ้ย รากทะลุแล้วค่ะ รากทะลุดินแล้วนะจ๊ะ ฝากไว้ใต้ต้นกาแฟนี้ ยังเจริญเติบโตดีนะคะ ไม่เหี่ยวเฉา พี่ภูมิไม่รู้ว่ามีราสเบอร์รี่อยู่ใต้นี้ แต่เขาก็ รดน้ำให้แบบ รดต้นกาแฟ แต่ต้นราสเบอร์รี่ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะคะ พามาดูข้ามนิดนึงค่ะ วันนี้นะคะก็จะเอาต้นราสเบอร์รี่นะคะ สายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นที่ได้มาจาก จังหวัดแพร่นะคะ สวนของน้องกายนะคะ ได้ปลูกราสเบอร์รี่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ตั้งแต่สั่งมาก็พักทิ้งไว้ยาว ตอนนี้เขาเริ่มมียอดอ่อนนะคะ เมื่อเริ่มมีใบอ่อนแปลว่า รากของราสเบอร์รี่นั้นกำลังเริ่มขยายตัวนะจ๊ะ ดังนั้นแคทก็จะรีบนำเอาเขามาลงดินนะคะ สำหรับราสเบอร์รี่นะคะ เขาสามารถแยกไหลแยกหน่อได้เช่นเดียวกัน ก็แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ลูกสีแดงนะคะ เดี๋ยวแคทรีบเอาต้นเขาไปลงดินก่อนนะคะ อันนี้เป็นดินหมักใบก้ามปูนะคะ เช้าวันที่เจ็ดนะคะกับราสเบอร์รี่สายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่ลงดินแล้วก็ยังสดชื่นดีนะคะ ใบก็เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วนะจ๊ะ แปลว่ารากของเขาเริ่มปรับตัวกับดินชุดใหม่ที่แคทนำเขามาลงไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ดินหมักใบก้ามปูนะคะ แกลบหมัก ขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับหมักนะคะ ก็จะหมักรวมกันบริเวณนี้มีมูลไส้เดือนด้วย ทดลองปลูกในบ่อปูน ลงดินครบเจ็ดวันยังสดชื่นดีค่ะ ยอดอ่อนก็ทยอยแตกออกมานะจ๊ะ โตไวมากค่ะ ราสเบอร์รี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ ก็อำพรางแสงให้เขาด้วยสแลมสีดำนะคะ แต่ว่าช่วงเช้าๆ ต้นนี้จะได้รับแสงแดดที่เพียงพอมากๆเลยนะคะ แคทรดน้ำช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเท่านั้นวันละหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ดินก็ผสมให้ทุกคนได้ดูแล้ว ตอนนี้คือต้นอ่อนของเขาเจริญเติบโตดีมากนะคะ ใบแข็งแรงอันนี้เป็นต้นเดิม เป็นใบเดิมนะคะ ใบเดิมก็จะเป็นจุดๆ เพราะว่าเหมือนเขาแบบจะน็อกแดดที่นี่นะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ที่เจริญเติบโตที่นี่จ้า นี่นะคะ ใบใหม่แข็งแรงมากตอนนี้แคทใช้ปุ๋ยจำนวนสองตัวนะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักพืชผักผลไม้นะคะ ตัวที่สามที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นน้ำหมักฉี่ค่ะ น้ำหมักฉี่เน้นบำรุงใบนะคะ เพราะว่าเป็นตัวน้ำหมักสีเขียว แล้วก็ให้ไนโตรเจนที่ค่อนข้างสูงนะคะ น้ำหมักฉี่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าแคททำอย่างไร แคทเคยทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็พาไปดูกรรมวิธีการบำรุง แคทจะใช้บำรุงต้นแบล็คเบอร์รี่ของแคทก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ รอบนี้แคทก็นำมาบำรุงต้นราสเบอร์รี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นนี้ด้วยจ้ะ ตอนนี้ต้นอ่อนเจริญเติบโตดีแล้วก็มีอีก มีต้นอ่อนอีก สองสาม ต้นนะคะ อยู่ข้างล่างนะ ก็กำลังเจริญเติบโตดีนะคะ ราสเบอร์รี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นจะมีหนามอยู่ด้านหลังนะคะ นี่ นี่เป็นหนามของเขานะ ต้นมีลักษณะเป็นขนแล้วก็มีหนามนะคะ หนามอ่อนๆนะ พรุนเลยค่ะ <laughs> เมื่อวานยังสวยอยู่เลย เช้านี้พรุน มันไม่ได้พรุนตอนเช้านะคะ จริงๆมันพรุนตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนตอนเย็นๆประมาณ หกโมงทุ่มเศษๆอย่างเงี้ย เดินส่องไฟมาดูไง อุ้ย